สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนเก่าทุกท่าน วันนี้ผมชินโซมารุจะมาสปอยการ์ตูนเก่าเรื่อง Tekkaman Blade ทู หรืออัศวินสาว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 อนิเมะเรื่องนี้เป็นการ reboot มาจากอนิเมะแนวฮีโร่ในยุค เจ็ดสิบ เรื่อง Tekkaman ของค่ายทัตซึโนโกะที่มีผลงานการ์ตูนแนวฮีโร่ชื่อดังอย่างเช่น กัชชาแมน คาชาน เฮอริเคนโพลิเมอร์ และคู่แฝดอภินิหารเป็นต้น อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสงครามระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่มีชื่อว่าราดัมซึ่งมนุษย์ก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบมาตลอด จนกระทั่งมีการค้นพบเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าเทก้าซิสเต็มมนุษย์จึงสามารถต่อสู้กับพวกราดัมได้อย่างสูสี และมนุษย์คนแรกที่ได้สวมชุดเกราะเทก้าก็ได้ถูกขนานนามว่า Tekkaman Blade Tekkaman Blade สามารถปกป้องโลกของเราจากพวกราดัมเอาไว้ได้ แต่พวกปีศาจต่างดาวพวกนี้ก็ยังไม่รามือ มนุษย์โลกจึงได้เตรียมการที่จะสร้างกองทัพเทก้าแมนเพิ่มเพื่อมาปกป้องโลกสีน้ำเงินของพวกเรา ซึ่งความหวังของมวลมนุษยชาติก็คือเทก้าแมนรุ่นพิเศษสามตัวที่สังกัดกับกองทัพอัศวินอวกาศที่นำทีมโดยทาคายะหรือดีบอยอดีตเทก้าแมนคนแรกที่สูญเสียความสามารถในการแปลงร่างไปแล้วจากผลของสงครามครั้งก่อนหน้านี้ และในวันหนึ่งยูมิสาวน้อยช่างเทคนิคธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็ได้เผลอซุ่มซ่ามหลงเข้ามาในห้องทำงานของทาคายะซึ่งทั้งๆที่ยูมิเป็นเด็กสาวธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยแต่ทาคายะก็เกิดสนใจอะไรบางอย่างในตัวของเธอขึ้นมา ซึ่งในขณะนี้สงครามระหว่างพวกมนุษย์กับราดัมก็ยังดำเนินอยู่อย่างเข้มข้น ซึ่งเทคโนโลยีเทก้าแมนนั้นต้องใช้เงินทุนและทรัพยากรในการสร้างอย่างมหาศาล จำนวนของนักรบชุดเกราะพวกนี้ก็เลยมีไม่เพียงพอกับความต้องการ ซึ่งชุดเกราะเทก้าแมนรุ่นพิเศษทั้งสามตัวที่พูดถึงไปตอนต้นเรื่องนั้น ณ ปัจจุบันก็หาผู้สวมใส่ที่เหมาะสมได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น ส่วนชุดที่สามยังว่างอยู่ ยังหาคนที่คู่ควรกับมันไม่ได้สักที ซึ่งคนที่ได้สวมชุดเกราะเทก้าแมนรุ่นพิเศษตัวที่หนึ่งก็คือสาวผมแดงที่มีชื่อว่านาตาชาคนนี้ วันหนึ่งหลังจากการฝึกซ้อมนาตาชาก็ได้เรียกยูมิให้มาหาเป็นการส่วนตัว เพื่อที่จะต่อว่าที่ยูมิลืมซ่อมอุปกรณ์สำคัญที่ใช้สนับสนุนการทำงานของเทก้าแมนยูมิกำลังจะโดนจัดหนักชุดใหญ่แต่หัวหน้างานของเธอก็ได้มาออกตัวขอโทษแทนให้ นาตาชาก็เลยปล่อยยูมิไป แบบไม่ค่อยเต็มใจ และคนที่สองที่ได้สวมชุดเกราะเทก้าแมนรุ่นพิเศษก็คือเดวิดหนุ่มสำอางเจ้าเสน่ห์ที่ไปไหนๆก็มีแต่สาวๆคอยกรีด ที่ถึงแม้เดวิดจะดูเป็นคนเจ้าชู้แต่เขาก็ดูเคารพผู้บังคับบัญชาการดี ซึ่งสาวผมเขียวคนนี้ก็คืออากิรองผู้บัญชาการของหน่วยอัศวินอวกาศนี้ และถึงแม้ยูมิจะเป็นแค่ช่างเทคนิค แต่ลึกๆแล้วเธอก็แอบฝันที่อยากจะลองใส่ชุดเกราะเทก้าแมนดูสักครั้ง แต่เธอก็รู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่แล้วโชคชะตาก็ได้เล่นตลก อากิได้มาบอกให้ยูมิไปลองบังคับชุดเกราะเทก้าแมนดู
Attention Gamma, return to base. With you.
ซึ่งยูมิก็ทำได้ห่วยแตกมากๆ แต่เธอก็ดันสอบผ่านแบบงงๆ มันก็เลยทำให้นาตาชาไม่พอใจมาก เพราะเธอสงสัยว่ายูมิจะเป็นเด็กเส้น แต่อากิก็ได้บอกว่าถ้าใครไม่พอใจการตัดสินของเบื้องบนก็ลาออกไปได้เลย นาตาชาก็เลยพูดไม่ออก และการประชุมในวันนี้นอกจากจะมีการเปิดตัวสมาชิกคนใหม่แล้ว ก็จะมีการประกาศผล ผู้ที่จะได้รับการติดตั้ง Reactor Vorteca อาวุธพิเศษของพิเศษอีกทีที่มีงบประมาณพอที่จะติดตั้งให้ได้แค่คนเดียว ซึ่งรางวัลใหญ่นี้ก็ตกเป็นของ นาตาชา ก็ยังดีที่เส้นไม่ใหญ่มาก เพราะถ้า Reactor Vorteca ตกเป็นของยูมิ เด็กใหม่ที่อ่อนประสบการณ์ เรื่องก็คงจะใจร้ายกับนาตาชา คนที่เก่งที่สุดในกลุ่มเกินไปหน่อย ซึ่งสาเหตุที่ต้องรีบเลือกสมาชิกคนที่สามให้ครบทีมก็คือ เพราะว่าถึงแม้มนุษย์ที่สวมชุดเกราะเทกาแมนรุ่นปกติ จะสามารถรับมือกับพวกราดัมได้
Bring honor to this unit only through victory!
แต่ถ้าเจอกับราดัมที่สวมชุดเกราะเทก้าแมนเหมือนกัน เทก้าแมนรุ่นปกติก็ไม่ใช่คู่มือของมัน
They brought Tekkaman!
และผลจากการต่อสู้ที่กระเทือนมาถึงบนโลกก็ทำให้โชคชะตาเกิดเล่นตลกอีกครั้ง เพราะอิทธิพลจากแรงระเบิดได้มาทำให้คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการติดตั้งอาวุธของเทก้าแมนเกิดรวนขึ้น reactor โวเทก้าที่สมควรจะถูกติดตั้งให้กับนาตาชา ก็เลยมาถูกติดตั้งให้กับยูมิแทน เก่งหรือจะสู้เฮงก็รู้ว่าเป็นตัวเอก แต่อวยกันแบบนี้ก็เกินไป คอมช็อตมันเกิดเหตุการณ์ได้หลายอย่าง แต่ดันมาเกิดเหตุการณ์ที่บังเอิญโคตรๆขนาดนี้ นาตาชาก็เลยถึงกับพูดไม่ออกเป็นครั้งที่สอง แต่นอกจากเรื่องนี้ทุกอย่างก็เป็นปกติดี นักรบเทก้าแมนรุ่นใหม่ก็เลยพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติการ โดยอากิได้ส่งให้นาตาชากับเดวิดออกไปสู้ก่อน
Gamma ship, cover for Alpha and Beta.
แต่ส่วนยูมิที่ยังไม่มีประสบการณ์ รอบนี้ก็เลยให้แค่คอยสังเกตนั่งดูเพื่อนๆสู้ไป แน่นอนว่าพวกราดัมธรรมดาไม่ใช่คู่มือของนาตาชากับเดวิด เพราะศัตรูที่พวกเขาถูกสร้างมาให้รับมือก็คือเทก้าแมนของพวกราดัม ทั้งสองคนได้ยิงท่าไม้ตายโวเทคเกอร์ใส่เทก้าแมนต่างดาว แต่มันก็ไม่เป็นอะไร แล้วมันก็ได้กระโจนใส่ทั้งคู่ จนทั้งสองคนตกอยู่ในอันตราย
Oh no! Natasha!
ยูมิที่เป็นห่วงเพื่อนๆทั้งสองคนก็ได้ฝืนคำสั่งของอากิแล้วก็ออกไปปฏิบัติการ ซึ่งถึงแม้จะใจสู้ แต่จริงๆแล้วยูมิก็สู้ไม่เป็น เธอก็เลยเหมือนจะออกไปเป็นตัวตลกเล่นๆเฉยๆ แต่ถึงแม้จะเป็นตัวตลก แต่เธอก็อาจจะเป็นตัวตลกระดับโจ๊กเกอร์เลยทีเดียว เพราะยูมิได้ตัดสินใจที่จะยิงสุดยอดท่าไม้ตายของท่าไม้ตาย Reactor Vorteca ใส่เจ้าเอเลี่ยนสวมชุดเกราะ ซึ่งท่าไม้ตายนี้เมื่อยิงโดนศัตรูแล้วจะแตกตัวกระจายตัวไปเรื่อยๆเป็นทวีคูณพลังทำลายของมันจึงมหาศาลมากแต่เมื่อทำลายศัตรูหมดแล้วเจ้าของท่านี้ก็ต้องอย่าลืมที่จะต้องสลายมันลงด้วยแต่ยูมิดันทำไม่เป็นท่านี้ก็เลยจะทำลายพวกเดียวกันไปด้วย
At all? Why is this happening?
แต่ก็โชคดีที่อากิแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เธอก็เลยยิงปืนใส่ยูมิจนสลบไป และพอชุดเกราะขาดคนควบคุม พลังของท่านี้ก็เลยสลายลง และหลังจากเหตุการณ์นั้นยูมิก็ถูกลงโทษให้พักงาน ซึ่งยูมิก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอทำไปเพื่อช่วยคนอื่นแท้ๆ นาตาชาก็เลยตบเธอเข้าให้ เพราะยูมิยังไม่สำนึก ถ้าอากิไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย ยูมิคงได้ฆ่าเพื่อนๆทุกคนไปหมดไม่ต่างอะไรจากพวกราดัม และเดวิดก็เห็นด้วย เพราะยังไงยูมิก็ผิดเต็มๆที่ฝืนคำสั่งเฮ้อ ชีวิตของทหารก็แบบนี้แหละยูมิ จากนั้นอากิก็ได้ไปซุบซิบอะไรบางอย่างกับทาคายะ ซึ่งก็แน่นอนว่าคงจะไปเมาท์มอยเรื่องของยูมิแง่แง่ตอนหน้าความสัมพันธ์ระหว่างยูมิกับนาตาชาจะเป็นอย่างไร จะดีขึ้นหรือเกลียดกันยิ่งกว่าเก่า แล้วเทก้าแมนตัวสีแดงตัวนี้คือใคร ชื่อเรื่องว่าเทก้าแมน แต่เหมือนตัวผู้ชายจะมีแค่ตัวเดียว ส่วนตัวผู้หญิงก็ล่อไปสามแล้ว ตอนหน้าจะมีตัวผู้ชายมาเพิ่มอีกไหม ก็ไปหาคำตอบกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ